สวัสดีนุช วันนี้เราก็จะมาแนะนำสมาชิกในบ้านกัน นี่ก่อนเลย แม่เราเอง ชื่อช่อ เห็นเงี้ยนะ มีหนุ่มๆมารอทุกวันแหละ เฮ้อ สงสัยคงต้องมีน้องใช่ไหมเนี่ย พี่ชิงช่อง พี่เก๊ะ พี่โตสุดในบ้าน คอยปกป้องรังแก เอ้ย ดูแลน้องๆ นี่พี่ดื้อ พี่ดื้อเป็นแมวนิ่งๆ นิ่งๆ นิ่ง นิ่ง เอาไว้ค่อยปลุกแล้วกัน นี่พี่ห้าว ห้าวไม่ห้าว สามวันกลับบ้านมากินข้าวที คิดดู นี่แก๊งเราเอง แก๊งน้องเล็กสุดในบ้าน มีพันแสน เกี้ยว คาเซ มีบุญ แล้วก็จั๊ว วันๆ มีกิจกรรมให้ทำเพียบ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เล่นโซเชียล ดูทีวี ร้องเพลงก็มา ปลูกผักทำสวนก็มี น่าจะหนักไปทางทำลายอะนะ <laughs> ดีดีชีวิต เอาเป็นว่า วันไหนมีเรื่องสนุกสนุก เราจะมาเล่าให้ฟังนะนุช เจอกันนุช